กราบสวัสดีพี่น้องป้องปลายทุกๆท่านนะก็ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับแบงค์นิรันดร์หนึ่งหนึ่งห้าพาเพลิน เราก็มาอยู่กับเจ้าคุณปู่ครับ ทำงานอันตรายครับวันนี้ ก็งานทำลายครับงานทำลายแต่ว่าก็อันตรายพอสมควรครับ เพราะว่าสายไฟ เจ้าของบ้านเขา ไม่ตัดให้นะพี่น้อง <laughs> ก็เลยจำเป็นต้อง ทำงานแบบระมัดระวังครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าเดิมนะพี่น้องนะ หลังจากนี้ไปก็ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางแล้วครับ นี่ เมื่อกี้ใหม่ครับโชว์ครับโชว์ของใหม่ครับ <laughs> หลังจากที่สั่นคลอน มานาน นับ ศตวรรษนะพี่น้องนะ <laughs> หลังจากที่หลวมมานานครับ ก็เจ็ดแปดปีแล้วครับที่หลวมก็ เปลี่ยนใหม่ยกชุดเลย งานจบ ก็เป็นการ ซ่อมที่หนักเอาเรื่องพอสมควรครับรอบนี้ ก็ ต้องเช็คนะครับก่อนที่เราจะไปลงงานใหญ่ๆครับ งานใหญ่ๆขอตัวเดินไปอยู่ร่มนิดนึงนะพี่น้องนะ ไหทองคำครับ อยู่กับเจ้าคุณปู่ ส่วนตัวนี้ เราจะไม่ได้ทิ้งนะครับเราไม่ได้ทิ้งก็ จะขุดเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าแกจะไปลงที่ของแกเนาะ ก็แกจะไปลง ที่ของเขานะครับก็ เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าระยะเวลาของผมของทีมงานเรานี่มีน้อย ก็จะเดินทางพรุ่งนี้นะครับ ช่วงนี้ก็ หลังจากคนโปหลังจากซ่อมมาครับ ก็ลุยงานเลยครับ ตอนนี้ก็สภาพบุ้งกีก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะ ก็บุ้งกีก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยจริงๆครับ ก็ใหม่ๆเลยครับ ใหม่แกะกล่องเลยครับ ใหม่แกะกล่องเลย ดูความแรงของเขาครับไม่มีโหลดเลยครับ บ้า นี่เครื่องร้อนแล้วครับเครื่องร้อนแล้วครับทำอะไรก็ได้นะครับ เครื่องร้อนก็ไม่มีอาการโหลดแล้วครับ นี่ก็เป็นปกติของเขานะครับ komatsu รุ่นนี้นะครับ หลายๆคันครับ มีหลายคันนะที่ว่า มีอาการตอน เช้าๆหรือว่าเครื่องเย็นนะครับก็จะมีอาการโหลดนิดนึงครับ ตัวนี้แหละครับก็แก้ยังไงก็แก้ไม่ตกครับ ก็เห็นมาหลายคันแล้วเนาะ อืม ไปกระทำการ ก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ หลังจากนี้ไปก็น่าจะได้อัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า หลังจากเราจะได้ไป ทำงานอยู่ที่นู่นนะครับ ก็ระยะประมาณ สามเดือนครับ ก็ จะลงคลิปให้พี่น้องได้ติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปอัปเดตหน้างานกันหน่อย หลังจากที่ อ่า คราวนั้นก็ <coughs> เช็คไปก็ ช่วงที่เช็คก็จะมี เอ่อ เช็คซีลกรุ๊ปนะครับ เปลี่ยนซีลกรุ๊ปใหม่ เปลี่ยน มุ้งกี้ใหม่นะครับ แล้วก็เช็คซีลหัวใจครับ หรือว่าซีลจอยนะ ก็เดินก็กลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วครับ กลับมาแรงแล้ว นี้ เนี่ยครับ มันก็จะช้าอย่างนี้แหละครับ <laughs> นะ ถ้าได้ลงนะครับ โอ้โห เอาไว้ก่อนครับ ไว้ก่อน นะครับ เจ้าของที่ใจดีนะพี่น้องนะ ก็ เจ้าของมาเยอะแยะเลยครับ ผู้ นี่ครับ สำหรับคุณปู่ของเรานะ ก็ จะยาวอีกแล้วครับ เจองานยาวอีกแล้ว หลังจากกลับมาบ้านได้เดือนหนึ่งครับ ก็เอามาซ่อมอะไรหลายๆอย่างเนาะ อย่างเช่นแอร์เป็นต้นเลยครับ ก็ ไปอยู่ที่หน้างานก็ เอ่อ มีร้านแอร์แต่ว่าไม่ถูกใจครับ ไม่โดนใจ ไม่ค่อยเป็นหรือว่ายังไงไม่รู้ครับ ก็ไม่ค่อยถูกใจครับ ก็เลย กลับมาทำที่บ้านดีกว่าครับ เดินทางเพื่อมาทำแอร์ครับ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนอะไรอะไรหลายๆอย่างครับ กลับมาตั้งหลักกันก่อนนะครับ โอ้ ก็ โอ้โหดร้ายครับ ก็เรางานเล็กๆครับ หาค่าเทรลเลอร์ครับ <laughs> ค่าเทรลเลอร์ เดินทางไกลนะครับ เจ้าคุณปู่ เจ ซี เอ็ม ของเราไม่สามารถที่จะพาไปได้นะครับ เอ่อ เพราะว่ามัน ก็ อืม ดูความแรงของเขาครับ มันก็จะไปเจอดอยอยู่ ขึ้นมอนะ ขึ้นมอชันๆเลยครับ ก็ ไม่ไหวนะครับ คิดว่า น่าจะไม่ไหวครับ แล้วก็มันเก่าด้วยครับ ก็ไม่กล้าเนาะพี่น้องนะ ไม่กล้าครับ ไม่กล้าที่จะพาเข้าไปนะครับ ส่วนตอนนี้เราก็ถ่ายทำกันต่อนะครับ ก็น่ากลัวครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจ้างเทรลเลอร์ไปดีกว่าครับ ไม่อยากเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายครับ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเนี่ยมันจะลำบากนะพี่น้องนะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นเทรลเลอร์ครับ จบไปเลยครับ จ้างเขาไปหลักพันครับ กว่าจะได้เสียหลักหมื่นนะพี่น้องนะ จ้างเขาไปดีกว่าครับ หลังจาก อืม ไม่ค่อยดังแล้วครับบุ้งกี อืม อืม นิ่งๆเลยครับ โอ้โห เป็นบุ้งกีลูกก่อนนี่ไม่ทำเด็ดขาดเลยนะครับ จะดึงพื้นซีเมนต์นะครับ พื้นปูนนี่ถ้าเรามาตีอย่างนี้นี่ ถ้าเป็นบุ้งกีลูกเดิมนี่ไม่ทำเด็ดขาดเลยครับ ไม่เข้าไม่ว่านะครับ ไม่เข้าไม่ว่า มันไม่เข้าเราไม่ว่าหรอกครับ มันฉีกครับพี่น้อง เราต้องทำใหม่ครับ ตอนนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เท่าแก่ใหญ่เราก็โหดด้วยครับ ตอนนี้มีแอร์แล้วครับ ไม่ได้ใส่เสื้อยาวแล้วครับ มีแอร์แล้ว ใส่เสื้อแขนสั้นก็ได้ครับ ช่วงก่อนนี่ต้องเสื้อแขนยาวตลอดเวลานะพี่น้องนะ ถ้าเป็นภาษาเหนือเขาก็พูดว่า เหงื่อไม่ย้อยง่ามตูดนี่ เหงื่อไม่ย้อย <laughs> อะไรนะ เฮีย เฮียบ่ย้อยง่ามตูดนี่มันตึมได้ตังค์นะ อ๋อ ก็แปลเป็นไทยเอาเองก็แล้วกันนะครับ <laughs> เฮียมันย่อยขี้มันตึมได้ตังค์ให้เรา นะพี่น้องนะ เนี่ยก็มันก็กะไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าจะไปกองตรงเอ่อริมรั้วนู่นนะครับพี่น้อง <coughs> ก็ไม่น่าเกินชั่วโมง ถ้าไม่มีสายไฟนี่ตอนนี้ก็คงเสร็จไปแล้วครับ <laughs> ก็คงไม่ทันได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าต้องมัวยุ่งๆเก็บขนไม้อะไรออกอีกเนาะ <coughs> อืม อืม โอ้ อันตราย อือหือ อือหือ อืมดูครับ ดูความแรงของเขาครับ ดึงไม่กลัวกระดกเลยครับ นี่แหละครับที่ประกาศขายเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ ยังคิดอยู่ในใจนะครับ ว่าจะขายอยู่หรือเปล่าครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ใจหนึ่งก็อยากจะปล่อยครับ แต่อีกใจหนึ่งก็ สงสารนะครับ สำหรับคุณปู่ของเราก็ เออที่ว่าสงสาร <laughs> ไม่ใช่สงสารอะไรครับ เพราะว่างานเราจะมีอยู่สองจุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีที่บ้านก็มีแล้วก็ จะมีเอ่อหน้างานเช่ารายวันนะครับ เช่ารายวันก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าถ้า เป็นไปได้ก็จะหาอีกคันหนึ่งครับ หาอีกคันหนึ่ง ก็ยังไม่รู้ยังไม่ตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอารุ่นอะไร ก็ขอดูเงิน ที่ เรามีดีกว่าครับ ก็ไม่อยากเป็นหนี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็สถานการณ์แบบนี้ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ สถานการณ์ ว่าแต่ละปีนี่เรายังไม่รู้นะครับ เรา เอาให้มันหมดวันต่อวันครับ ก็ ความไม่มีครับ ทุกๆปีนี่จะมีงานตลอดนะครับ แทบจะไม่ได้หยุดกันนะครับ ไอ้ บริษัทอื่นนะครับก็ไม่ใช่บริษัทผมนะก็ เจ้าอื่นก็ที่เขามีแมคโครก็ สยบไปหลายเจ้าแล้วครับ ที่จ้างลูกน้องเป็นรายเดือนก็ถ้า เอ่อไม่ได้รับงานหลวงเนาะเขาก็ไม่เอางานหลวง รับแต่งานชาวบ้านว่า เอ่อเศรษฐกิจมาเจออย่างนี้ก็ เอาลูกน้องออกครับ ที่กินรายเดือนนะครับ ก็ตัดมาเป็นจ้างรายวันครับ ตัดมาจ้างรายวันนะครับ น่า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  เดี๋ยวหู้เรื่อง อ่ะก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปครับ นี่ก็เดี๋ยวอาจจะมีต่อก็ได้ครับ แต่ผมขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ